ถูกขโมยไป แต่วิธีการนี่เขาไม่ได้หลบซ่อนอะไรเลยนะคะเดินเข้าไปเฉยๆแล้วก็หยิบออกมา
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาชนะอีกครั้งหนึ่งกับเกม Resident Evil นั่นเองนะครับ
แบบนี้เลย ตัวอยู่ค่ะ
โอเค ภาคสี่ก็เป็น part ที่สามนะครับผม
คนร้ายรายนี้นะคะ ส่วน
โอเค
ข่าวนี้ไปดูกันต่อ
เตรียมตัวไปเล่นกันเลย
แล้วต้องทึ่งคุณยายท่านนี้นะคะ
จัดไปไหนเสีย
อุ้ม
แท็บ
ตะกร้อ
เงียบนี่
จะได้อย่าง
แมวครับผม
ภาพ
โอเค continue อ๋ออ๋อ continue กดไม่ติด normal normal normal
คุณ
hard โอ้ไม่เอา hard หรอก normal พอ
ยายท่านหนึ่ง อยู่ในวงตะกร้อด้วย เห็นไหม
โอเคเขาจะไล่อยู่ที่สิบแปดใช่ป่ะ
กางเกงสีเทา
เฮ้ย
คุณยายถึง
เฮ้ยสิบแปดใช่ป่ะ
เมืองชนนะคะ
Welcome to the
ลูกสาวบอกว่า
นี่ครับอันนี้คือ เฮ้ย
ลูกสาวคือนางประภาพรบอกว่าเมื่อห้าหกปีที่แล้วเนี่ยแม่ก็นั่งดูชาวบ้านเขาเล่นตะกร้อกันแล้วสุนัขก็ไม่รู้
ปืนมาจากไหนเนี่ย อ๋อที่เราไปเก็บมาลืม อันนี้คืออะไรอ่ะ Archer เอ็ม เอส ครับผมเอ้ย M
ด้วย
ไหนดูที่มีปืนอะไรมั่ง
เอ่อ
อันนี้ handgun นะครับ
ระยะหนึ่งเล่นมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันเลย
อันนี้
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
shotgun
แปดสิบสี่นะคะ
Rifle คือปืนรัวเหรอ
สี่ปีสามารถรับ
ที เอ็ม พี
ตะกร้อได้อย่างคล่องแคล่วและท่าที่ถนัดเนี่ยนะคะก็มีทั้งลูกเขาแล้วก็ลูกฮุกเท้าลอย
อู้ เนี่ย มันมันก็น่าใช้อยู่นะ
มาเป็นแนวนี้สบายนะคะแต่ว่าดูคล่องแคล่วมากๆเลยนะคะแล้วทุกวันเนี่ยลูกสาวก็จะมาเชียร์ทุกเย็นเลยค่ะแล้วก็สังเกตว่าคุณแม่
mini mini tower นี่ครับผมมีอุปกรณ์ก็เยอะอยู่นะฮะ
กว่า
ใครไปเล่นกันเลย
สุขภาพครั้งไหนก็ไม่พบว่าป่วยหรือว่ามีโรคประจำตัวเลยก็เลยถาม คุณยายคุณยายทานอะไรคุณยายบอกว่าก็กินทั้งผักและปลาแต่ที่ชอบมากที่สุดก็คือดื่มกาแฟค่ะ
Leon is candy อยากกินลูกอมอ่ะไม่ใช่ละ อะไรอ่ะ เอ๊ะ
นี่
ระเบิดเหรอ
ดื่มกาแฟนี่ไม่มีเอ ที เอนะคะเนี่ย
เฮ้ย อ๋อ คือวางระเบิดอยู่แล้วมัน
หนึ่ง
มีตัวตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา
อ่านค่ะ
เออ แล้วตัวเราก็เลยบอกว่า
โอ้โหเตะตะกร้ออย่างคุณยายสิ
นี่มันตัวอะไรกันเนี่ยลีออน มันออกมันนะ
ไม่อ่านข่าวจบนะยังต้องพยุง
มันเป็นตัวที่น่ากลัวมากเลยอะ
นี่เลยคุณผู้ชม
แล้วมันก็ผลักตัวเราครับ แล้วก็บอกว่าเขาบอกลีออน
แข็งแรงมากค่ะอายุ
ลีออน นี่มันตัวอะไรทำไมมันถึงแข็งแกร่งขนาดนี้เนี่ย
อำเภอเมืองจังหวัดตรังอยู่ที่ตำบลโคกหล่อ
โอเค ลีออนบอก ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ดีอ่านไม่ได้เลย แล้วมันก็บอกว่า
เรื่องหนึ่งนะคะในโลกออนไลน์ก็
ผู้ชายคนนี้สินะ
ตั้งคำถามกันถึง
ที่ ที่บอสของเราบอกว่าให้มาจัดการ
การให้อาหารสัตว์จรจัดถือว่า
อ๋อ บอส บอสมันชื่อว่ายูขีดสามอ๋อ นี่คือชื่อมัน ชื่อมันพูดผิด
มีการประกาศของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
โอเค ไป พอรู้เนื้อเรื่องแล้ว ไป
ในเรื่องนี้นะคะ
โอ้โหพุ่งมาเริ่มเลย โอ้ เฮ้ย
โพสต์ค่ะตั้งคำถามว่า
วิ่ง
มันใช่อย่างนี้หรือหาก
เร็ว เร็วดิ ไป
สมาชิกที่ไปที่ให้อาหารสุนัขจรจัดถือว่าท่านนั้นเป็นเจ้าของสุนัข
อะไรอะ โอ้ย
พรบคุ้มครองสุนัขกรณีที่สุนัขจรจัดสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
วิ่ง นี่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 
โดยผู้ที่ให้อาหารต้องรับผิดชอบ
โอเค วิ่งวน
พรบคุ้มครองสุนัขแจ้งความร้อง
นี่ฮะ ใช้การวิ่งวนเอานะฮะจังหวะนี้ ไม่ว่าไปเนื้อวีราอะไร คนนี้มันก็ โอ้ยโอ้ ทีเดียวตายครับ
อ้างแบบผิด
หูโหดอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
ๆถือเป็นเจ้าของค่ะส่วนทาง
มาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะเอาดิ
สมาคมพิทักษ์
ตามมาดิ
ประเทศไทย
จริงๆตามมา
ที่เกี่ยวข้องใน
ไป
ไม่กก็คือ
วิ่ง
การเลี้ยง
เลี้ยว วิ่งเข้า
ซึ่งล่าสุด
เลี้ยวออก
นะคะว่า
ม้วนทางออก
อาหารสัตว์ไม่ใช่เจ้าของตามคำสั่งศาลปกครอง
เราจะวิ่งวนอย่างเงี้ยไปเลยครับ
มีพรบป้องกัน
เดี๋ยว
ที่ระบุ
เล็งหัว จ่อหัวเอ้ย
ผู้ที่ครอบครอง
ลุกลุกลุก
เลี้ยง
ลุกลุกทำอะไรได้ทำอะไรได้จังหวะนี้ทำอะไรได้โอ้โหอะไรเนี่ย
ให้อาหารนกอาหารปลา
เมื่อกี้มันขึ้นคำมาแล้วอะไรไม่รู้เดี๋ยวขอไปเคลียร์นี้แป๊บนึง
รู้ว่าเป็นเจ้าของสัตว์นะคะ
วิ่งไปใกล้ๆเฮ้ยโอ้โหตบตบลงมาไกลเลยอะ ตบเข้าไปใกล้ๆมันไปใกล้ๆมันเข้าไปใกล้ๆมันปั๊บ อะไรเนี่ย มันกดอะไรไม่ได้เลยอะ มันแค่มันมีขึ้นอยู่อะผมเห็น เอาใหม่เอาใหม่เฮ้ย อย่าเพิ่งตบสิพ่อแมงปอง พ่อแมงป่องพ่อพ่อแมงป่องพ่อแมงปอง อะไรอะมันกดอะไรไม่ทันเลยอะมันมีปุ่มหนึ่งขึ้นอะเมื่อกี้เห็นไหมฮะ แล้วก็กดอะไรนะ มันทำอะไรยากมากอะเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตบใช่ไหมฟับ อะไรเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลยครับ ได้ โอเค รอก่อน
วันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวชมเมาส์มันบันเทิงกัน
ปับปับปับเด้งไหมโอ้ ไม่กระเด็นด้วย นิดเดียวก็ไม่กระเด็นวิ่ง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 โอ้ ไม่วิ่งมันไม่วิ่งอะ
สนับสนุนโดย
หรือว่ามันให้เรากดปุ่ม
คอร์ปอเรชั่น
เช็คสิ ไปกดปุ่มเร็ว
ยืนยันการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช
เร็ว กดปุ๊บ
พิจารณาตามขั้นตอน
โอเคกดปุ่มไหม
และพรบคณะสงฆ์พิจารณา
ให้มันได้อย่างนี้ดิ
และความเหมาะสม
เดี๋ยว
พลโทหม่อมเจ้าเฉลิมสิทธิพลทรงเป็นประธานมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
เรียบร้อย สามารถปิดกันไม่ให้มันเข้ามาใกล้ได้ครับโอ้ยจะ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 
วิชาชีพชั้นสูงวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์เดชอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ
โอ้ย อะไรเนี่ยมันตบมาตอนไหนเนี่ยโอ้โห
ราชสุดาสิริโสภา
พระเอกนี่เก่งจัง
สมเด็จพระ
เช็คข้างบนสิเฮ้ย
เจ้าคณะแห่งหนตะวันตก
มันออกมาแล้ววิ่ง
คุณยะสพิษ
โอ้วิ่งไวมากเลย
ฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระภาวนาวร
เร็ว โอเควิ่งมาจนทางดีมากเลย
เจ้าอาวาสวัดภาวนาภิรัตารามเจ้าคณะแขวงบางขุนนนท์
วิ่งมา รอมันเข้ามาครับ
นายกอบจฉะเชิงเทราร่วมกับสถาน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
พีดาสร้างวัตถุมงคลหลวง
โอ้โหนี่เดี๋ยวกันนี่คือหนวดหรืออะไร
รุ่นโสธรสองพันห้าร้อยหกสิบ ตำรวจแปดริ้วแจกมอบให้โรงพยาบาลเพื่อการศึกษาและซื้อที่ดินขยายพื้นที่สภ.แสนปีดา
โอ้ยากเอ้ย โอเคกด
ชาวเรือลาย
ปับปับ
หาเสียงสองที่พร้อมกันเคลียร์กันอยู่ที่โรงเรียนและส่งสัญญาณ
กด ปิดปั๊บ ย้อนปุ๊บ
ไปที่กรุงปารีส
ลงได้ไหมเนี่ย
ห่างกันห้าร้อยกิโลเมตรสร้างความฮือฮาให้กับผู้ฟังการปราศัย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ลงไม่ได้ มันเขียวอีมันนี่ทำไมเนี่ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน ค้างมัน โอเค เอ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งมาทางไหน
สนับสนุนโดยยาไทคูเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกาย
ดูทิศแป๊บนึง เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 วิ่งไวมากเลย
พี่แกมาหาอีกแล้ว
เฮ้ย
พูดเลยหัวกระเดย
ไวมากเลยอ้าวดักหน้าอีก ดีวิ่งวิ่ง วิ่งมาดักหน้าเลยอะ รอแล้วใช่ไหม
ด่าเนี่ยมันมา
อ้าวอะไรล่ะเนี่ย
คุยกับเขาแต่จะไปเนียนๆต้องเมาคนอื่น
ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
ได้เลยใช่ไหม
ได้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 
มาก่อน
ผมฟันมัน
สองหนึ่งห้าแล้วเขาเล่นหนัง
โอเคยอมตาย ฉันไม่ยอมตายจัน นี่อ๋อมันคือการตีลังกาหลบครับ
ดูสิ
ใครตีลังกาหลบใช่ไหม ตีลังกาหลบใช่ไหม
หนึ่งจุดสี่
มันโดดได้นะตัวนี้ เติร์ดไม่ใช่เขาเรียกว่าโดดนะฮะ กระโดดนะฮะเขาเรียกว่ากระโดด
เซบูอินฟินิตี้
เอาดิมาโผล่ไหนเอาดิ คิดว่าตามได้ก็ตามมาดิ มาโผล่หน้านี่โอ้ว ไวจังเบย
นั่นเองค่ะคุณ
ไวมากเลย
เกาหลี
อ๋อมันคือมันเหมือนโอ้ย มาโผล่ไม่ตรงนี้ โอ้ย เดี๋ยวเราก็จะเดี๋ยวเราก็จะไปเจอมันตรงนู้น เดินไปเดินไป <laughs> วนอย่างเงี้ยแหละโอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยตัวอะไรเนี่ย <coughs> วนจนมึนหัว โอ้ย โอ้โห โอ้โหยังกับด็อกคิกใส่ นี่ถ้าเหมือน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เลยนะวิ่งเข้ามาเฉาะเข้าที่หน้า เออ part นี้อีกยาวครับ part นี้อีกยาว ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันมาได้ยังไงอะ แต่ผมก็ยังไม่สู้กับมันหรอก
ไม่ดูก็ไปดู
ยิงดักหลังสิ ดักหลังสิจัน จันนะจัน แต่มันก็กระโดดได้จริงวะล่ะ จะเจอมันไหมอีกนั่นไงว่าละ วิ่ง run run quickly quickly ดักมันได้แล้วโอเควิ่งไปเอาของปั๊บปั๊บโอเค อย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็วโอเคอย่างรวดเร็ว เรียบร้อยปิดปั๊บ ไปดังครับ อย่างนี้ครับผม โอ้ยเดี๋ยวโอ้ ตบทีเดียวนิ่งเลยอะวิ่ง ไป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  go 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 in the lady go โอ้ย รอให้มันเข้ามา รอให้มันเข้ามา เราจะเข้ามาทำไมเราออกไปแล้ว ถวายต่อองค์พระศาสดา เดี๋ยวจะไปเจอมันข้างหน้า ใช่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 ไหม เฮ้ยไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก็เจอมันตรงเลี้ยวข้างหน้า ไม่ไง วิ่งวิ่ง โหหัวร้อนอ่ะ เอ้ย วิ่งวนจนตาลาย โอ้ย มันดักเก่งจังนะ ถึงขังมันได้ก็เหอะแต่ว่ามันก็ยังกระโดดได้จริงปะล่ะ แต่ถ้าตรงนี้ไม่เจอ ตรงนี้ไม่เจอ หันหัวไปเจอ นี่ไง จะพูดทำไมเนี่ยพูดปุ๊บเจอเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือจะหนีมันยังไงอะ ไม่คือจะหนีมันยังไงเดี๋ยวเจอข้างหน้าอีกใช่ไหม นั่นไงเฮ้ย part นี้มันยาวจังเลย โอเคนะอาวุธผมมีดังนี้ อ๋อมีการ combine ได้ โอเค เริ่ม ย้อนกลับแป๊บ เดี๋ยวเช็คแป๊บนึง คือผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมก็คือมันจะมีจุดที่ปิดได้กับปิดไม่ได้โอเค แล้วก็ต้องมาตรงนี้อ๋อ โอ้ เฮ้ย แค่เห็นแมปก็มึนหัวโอ้ยมันมาแล้ว แจม แจมตรงไหน วิ่งเข้าไปแล้วก็ปลดล็อกมันวิ่งเข้าไปแล้วก็ปลดล็อกมัน ปิดปิดปิด โอเคไปไปปิดปิดโอเคคอมไบ โอ้ โห มันวิ่งเข้ามาดักหน้า โอเคพูดเลย part นี้อีกยาวจริงๆโอเคเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับโอเค say goodbye ครับบ๊ายบายครับ